สวัสดีครับ วันนี้นะครับเจก็มีนะครับน้องต้นไม้นะครับสีสวยงามน่ารักน่ารักนะครับผมมาแบ่งปันนะครับพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ FC นะครับผม น้องนะครับมีชื่อว่ากวักใบโพธิ์ด่างทองนะครับผมเป็นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะครับผมที่ควรมีปลูกประดับไว้หน้าบ้านเลยนะครับผม นี่นะน้องมีความสีทองเหลืองอร่ามสวยงามมากๆวิธีสังเกตก็สังเกตง่ายๆนะครับ ใบของน้องก็จะมีความสีเหลืองทองสลับกับสีเขียวแล้วก็ก้านของน้องก็จะมีความเป็นสีเขียวเหลืองทองนะครับผม วิธีการดูแลก็ง่ายมากๆนะครับผมเลี้ยงแบบร่มลำไรนะครับรดน้ำ วันละครั้งหรือ 2-3 วันครั้งนะครับผมส่วนราคาที่เจแบ่งปันให้นะครับก็อยู่ที่ราคา 250 บาทนะครับเจจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับบอกได้เลยว่าราคาดีงามมากๆนะครับไม่ต้องเสียค่าส่งด้วยนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อเจมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ใครกำลังมองหานะครับต้นไม้ฟอกอากาศที่มีความสวยงามแล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับผมปลูกประดับในบ้านแล้วต้องมีคนถามแน่นอน ต้นนี้นะครับผมน้องมีชื่อว่าฟิโลเดนดอนพาเลโซนะครับเป็นไม้ตระกูลฟิโลเดนดอนนะครับน้องจะมีลักษณะใบยาวนะครับในใบก็จะมีความด่างเป็นกระแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับน้องเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากๆทุกคนรดน้ำวันละครั้งหรือ 2-3 วันครั้งก็ได้นะครับเหมาะกับเป็นแบบว่าเป็นไม้ฟอกอากาศในห้องนอนก็ได้นะครับผมเวลาน้องโตขึ้นน้องจะมีความใบใหญ่มากแล้วก็เป็นไม้แบบ เลื้อยนะครับผมทำเสาทำหลักให้เขาได้นะครับผม วันนี้เจก็มาแบ่งปันราคาน่ารักน่ารักให้เลยนะครับผมสำหรับพาเลโซต้นนี้นะครับอยู่ที่ราคาเพียง 189 บาทเจจะส่งให้ฟรีเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ติดต่อเจมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้เจก็มีไม้น่ารักน่ารักนะครับผมมาแบ่งปันอยากจะบอกว่าต้นนี้นะครับผมใครปลูกแล้วนะครับผมจะทำกิจการอันใดก็ประสบแต่ผลสำเร็จนะครับผมต้นนี้นะครับเป็นไม้ตระกูลเสน่ห์จันทร์นะครับผมที่มีชื่อว่าเสน่ห์จันทร์สำริดนะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้มีความพิเศษก็คือนี่น้องมีความด่างนะครับผมถือว่าเป็นไม้ตัวแรกหนึ่งตัวเลยนะครับผมสำหรับตอนนี้นะสำริดด่างนะหรือว่าเสน่ห์จันทร์สำริดด่างนะครับผมวิธีการเลี้ยงการดูแลก็ง่ายมากๆทุกคนน้องจะชอบแบบว่าร่มลำไรนะครับผมรดน้ำวันละครั้งนะครับผมนี่ควรเหมาะแก่การปลูกประดับบ้านเลยนะครับผมจะได้เรียกโชคเรียกลาภหรือว่าทำอะไรก็ประสบแต่ผลสำเร็จสำเร็จผลดังชื่อเสน่ห์จันทร์ตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ราคา 1,000 บาทนะครับผมถ้าใครสนใจนะก็ติดต่อสอบถามเจมาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับทุกๆท่าน ใครนะครับที่กำลังหาต้นไม้นะครับ ปลูกประดับภายในบ้านหรือว่าภายในห้องนอน เพื่อประดับแล้วก็ฟอกอากาศนะครับ แนะนำต้นนี้เลย เป็นไม้ตระกูลฟิโลเดนดอนนะครับ น้องมีชื่อว่าฟิโลเดนดอนก้านส้มนะครับผม ลักษณะเด่นของน้องคือหน้าใบน้องจะยาว แล้วก็จะมีก้านที่ออกเป็นสีส้มหรือสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับผม น้องมีความสวยงามมากๆ แล้วก็เลี้ยงง่ายมากๆนะครับคุณ เลี้ยงนะครับผมก็คือร่มรำไรนะครับรดน้ำวันละครั้งหรือ 2-3 วันครั้งก็ได้นะครับผม นี่สวยงามจริงๆนะครับ ลักษณะเด่นแบบนี้เลย ต้นนี้นะครับอยู่ที่ราคาเพียง 150 บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเจมาได้เลย สวยงามมากๆ เอาปลูกประดับในบ้านหรือในห้องนอนนี่ต้องมีคนถามแน่นอน สวัสดีครับ วันนี้เจก็พาพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ FC นะครับ มาดูไม้ต้นนี้นะครับ มีความสวยงามมากๆ แล้วเจก็จะแบ่งปันราคาน่ารักน่ารักให้พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ FC นะครับผม ต้นนี้นะครับน้องมีชื่อว่าฟิโลเดนดอนมาเมอิ Silver Crown นะครับ ลักษณะเด่นของน้องก็คือ มีใบที่ค่อนข้างที่จะกลมนะครับ น่าจะเป็น silver เงินๆแบบนี้เลย สวยงามมากๆเลยนะครับ น้องจะเป็นไม้เลื้อยนะครับผม วิธีการเลี้ยงก็เลี้ยงง่ายมากนะทุกคน เลี้ยงแบบว่าร่มรำไรนะครับผมรดน้ำวันละครั้งหรือ 2-3 วันครั้งก็ได้นะครับผม น้องนะครับ พอโตขึ้นน้องจะใบใหญ่มากๆนะครับ ใบใหญ่แบบว่าได้เป็นกระด้งเลย ส่วนวันนี้ราคาที่เจมาแบ่งปันก็อยู่ที่ราคาเพียง 150 บาท ถ้าทุกคนเลี้ยงเขานะ แล้วเขาน้องแบบว่าฟอร์มโตขึ้น น้องจะมีความสวยงามมากๆ นี่นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเจมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ไม้ด่างราคาหลักร้อย แต่ความสวยหลักหมื่น ต้นนี้นะครับ น้องเป็นไม้ตระกูลฟิโลเดนดอนนะครับ น้องมีชื่อว่าฟิโลเดนดอน Ring of Fire หรือทางชื่อไทยนะครับ น้องชื่อว่าใบเลื่อยด่าง ลักษณะน้องก็เหมือนใบเลื่อยเลยนะครับ ใบยาวๆ ขอบใบจะมีความเป็นซี่เป็นหยักแบบนี้เลย แล้วน้องก็จะมีความด่างสวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นไม้ที่มีความสวยงามแล้วก็เลี้ยงง่ายมากๆนะครับผม รดน้ำนะครับวันละครั้งหรือ 2-3 วันครั้งนะครับ แล้วก็เลี้ยงแบบร่มรำไรนะครับ น้องไม่ชอบแดด 100%นะครับผมจะทำให้น้องใบไหม้ได้ง่ายมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ไม้ด่างที่ยังแบบน่าปลูกน่าเก็บสะสมอยู่นะครับผมสำหรับตัวน้องใบเลื่อยด่างนะครับผมวันนี้เจก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆราคาแบบน่ารักน่ารักเพียง 150 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ติดต่อเจมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเจมีโปรสุดคุ้มนะครับ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ เพียง1โปรเท่านั้นนะครับ ใครไวใครได้นะครับ วันนี้มีต้นไม้น่ารักน่ารักนะครับ มาแบ่งปันเซตสุดคุ้มให้เลยนะครับผมต้นแรกนะครับ เป็นซิงโกเนียมนะครับ Milk Confetti น้องหวานๆด่างสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม1ต้นนะครับ ต้นที่ 2 น้องเป็นไม้ตระกูลพลูนะครับ เป็นไม้ฟอกอากาศที่มีความสวยงามมากๆ เป็นฟอร์มกอดกๆแบบนี้เลยนะครับ น้องมีชื่อว่าพลูงาช้างนะครับ ต้นที่ 3 เป็นไม้ตระกูลฟิโลเดนดอนนะครับผมหน้าใบสวยงามมากๆเลย พอน้องโตนะครับ น้องจะใบใหญ่ได้แบบเป็นกระด้งกลมสวยงามมากๆเลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามามีอีซิลเวอร์คาวนะครับผม วันนี้โปรสุดคุ้ม 3 ต้นนี้นะครับ ถ้าใครรับนะครับ อยู่ที่ราคาเพียง 199 บาท เจจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับผม ใครสนใจทักเจมาได้เลยนะครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับผม อันนี้น้องเป็นไม้ชิ้นตานะครับ แต่น้องโตขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ลายกำลังสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวพอโตขึ้นนะครับ น้องเขาจะเปิดชมพูขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นชิ้นตาจากประกายดาวแม่ชมพูนะครับผม นี่ถ้าเลือกนะครับ ผมให้เลือกประกายดาวลายประมาณนี้นะครับผม ถือว่าไม่ด่างน้อยไปไม่ด่างจัดไปนะครับ แล้วก็ทำให้ฟอร์มของน้องโตไวขึ้นด้วยนะครับผม กระถางนี้นะครับอยู่ที่ราคา 290 บาทนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครสนใจรับก็รับได้เลยนะครับผมติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมแอดไลน์ได้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับผมเสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นนี้